รีวิวค่าพลัง Show Time ไค Havertz แจกฟรีมาพร้อมกับสกิลอย่าง Phenomenal Finishing นะครับ ถ้าอาร์เบลตันรวม booster เรียบร้อยหน้าการที่ 101แหน่ง CF มาในสไตล์ Deep Lying Forward เล่นได้ทั้งหมดเนี่ย โอ้โห 4 ตำแหน่งเน้นๆเลยนะฮะ ค่าพลังอย่างสวยแล้วก็ที่สำคัญแจกฟรีนะครับ แจกฟรีซะด้วยนะฮะ ก็อย่างที่ผมรีวิวไปนะ 3 คนนะที่แจกฟรีเนาะ ก็เลือกได้ 1 คนนะค่าพลังนะ โอ้โห เอาอย่างนี้ว่าผมไม่รู้จะรีวิวยังไงเลยนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะ เท่าที่ผมเห็นนะจุดที่ยังไม่ได้แข็งมากเนี่ยจะเป็น tight possession ที่อยู่ที่ 79 นะครับการกระโดด 75 เนาะนอกนั้นโดยภาพรวมส่วนใหญ่สีเขียวอ่อนหมดเลยนะเม็ดเลยนะครับมีการทำเกมรุกอยู่ที่ 93 สีเขียวเข้ม จบสกอร์ 92 ปั่นโค้ง 91 ที่เป็นสีเขียวเข้มมีอยู่ 3 อันนะแล้วก็นอกนั้นโดยส่วนใหญ่เขียวอ่อนหมดเลยนะครับรีวิวแบบเร็วๆ ง่ายๆอย่างนี้แหละนะครับมักง่ายเลยนะค่าพลังเพื่อนๆดูเอาเองนะสำหรับไค Havertz นะครับวิธีการปรับเปลี่ยนค่าพลังเนี่ยผมเสียดายดิฟtight possession ถ้ามัน 80 นี่จะเข้าพวกเลยนะ เพราะส่งสั้นเนี่ยมันก็ 80 80 คือแบบค่าพลังมันไม่ได้ถึงกับโหดโดดแบบโหดแบบทะลุทะลวงนะครับ แต่ว่ามันก็โดยภาพรวมอะคือครบเครื่องและก็มีความสามารถหลากหลายนะครับ แต่ผมอยากจะให้ปรับแบบนี้นะ shooting เนี่ยมันลดลงเหลือ 9 นะครับ แล้วไปเพิ่ม dribbling ได้ไหม ถ้าเพิ่ม dribbling เนี่ยมันจะสวยนะ แบบเนี้ยโอ้โหสีเขียวเข้มเนี่ยครบสวยๆเลยแล้วแต่มันเหลือเศษ1แต้ม และปัญหาเลยนะครับ พอปรับอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ overall มันเหลือแค่ 100 ไงไม่สวยนะ เราลองไปเพิ่ม passing ดูไหมนี่นะครับอัพแบบนี้เนี่ยผมมองว่าก็เป็นแนวทางหนึ่งสำหรับผมนะที่สวยนะครับ อาจจะฉีกกว่าคนอื่นนะ ลด shooting เหลือ 9 นะครับ passing เพิ่มมา 1 แล้วก็ได้ dribbling ที่ดีขึ้นมานะครับ แต่ว่าแนวทางหนึ่งที่โอเคไม่ต้องไปเพิ่ม passing นะครับลดเหลือ 9 เราไปเพิ่ม low body เออไม่ต้องนับนี่เราลดแบบนี้นะตามเหมือนเดิมนะแล้วก็ไปเพิ่ม low body เป็น 9 แบบเนี้ยก็จะ101เหมือนกันนะครับ แต่ผมมองว่าแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบนะ ผมจะชอบแบบเมื่อกี้มากกว่านะ เพิ่ม dribbling แล้วก็ไปเพิ่มส่งจ่ายบอลนะครับแบบเนี้ยค่อนข้างสวยนะ และใครที่จะใช้จริงเนี่ยผมมองว่าโหแนวทางนี้เป็นแนวทางหนึ่งที่ดีมากๆนะครับ ใครไปเปิด Havertz ผมมองว่าก็น่าใช้นะครับ ก็ใครอยากจะได้แนวรุกดีๆอ่ะแลกฟรี Havertz มาเลยก็ได้นะ